สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ช่องนี้แบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ การดูดวง นี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย เลือกดูทั้งลัคนาและราศีที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ เรามาดูดวงของชาวธนูในเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะไพ่ใบแรกนะคะ เจ็ดคทา ไพ่ The Emperor ค่ะ เจ็ดดาบ ไพ่พระสังฆราช The Hierophant สิบดาบ สามถ้วยค่ะ เก้าเหรียญ สองเหรียญนะคะ และไพ่ใบสุดท้าย อ๋อ ใบที่เก้านะคะ ขอโทษค่ะ อัศวินถือเหรียญ ใบสุดท้าย The Star สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ภาพรวมเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะต้องต่อสู้นะคะ เจ็ดคทาคนคนนี้มีอุปสรรคเข้ามาให้แก้ทั้งในเรื่องของการงานหรือเรื่องของความรักเนี่ย มันการที่มีคู่แข่งมีปัญหาเข้ามาให้เขาแก้ไขนะคะ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อคนคนนี้พยายามที่จะสู้นะคะ เรามาดูกันเลยในเรื่องของงาน การงานของชาวลัคนาธนูเนี่ยหลายคนมีปัญหาติดขัด บางคนนะคะ ถูกเพื่อนร่วมงานนะคะ คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณน่ะ เจ็ดดาบ ทำอะไรลับหลัง สิบดาบ การถูกทรยศคดโกง ถูกหักหลัง ถูกทำร้ายนะคะ อืม บางคนมีสถานการณ์ที่ต้องแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของการงาน สองเหรียญเนี่ย สถานการณ์การงานมันไม่นิ่งนะคะ มีเรื่องเข้ามาให้คุณจัดการแก้ไขอยู่เรื่อยๆเลย หรือบางคนเนี่ย เจ็ดดาบ คุณอาจจะกำลังหามองหาลู่ทางนะคะ หางานใหม่หรือพยายามที่จะ หาลู่ทางให้กับตัวเองอะค่ะ เออ หาโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานนะคะ บางคน สิบดาบ บางคนเนี่ยถึงขั้นออกจากงานได้เลยตอนนี้นะคะ อยู่ในช่วงของการว่างงานออกจากงานนะคะ พักผ่อนอยู่กับบ้าน The Star นะคะ คุณกำลังมองหาโอกาส ไพ่แห่งความหวัง ไพ่แห่งโอกาสนะคะ คนที่กำลังมีปัญหาหนักๆในเรื่องงานตอนนี้คุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะสามถ้วยไพ่แห่งการเฉลิมฉลองไพ่แห่งการยินดีการประสบความสำเร็จนะคะ เก้าเหรียญเนี่ยการเงินเข้ามานะคะไพ่แห่งการทำงานคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะในเรื่องของการทำงาน The Emperor ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานจะเข้ามานะคะช่วยเหลือสนับสนุนมองเห็นความสามารถของคุณเนี่ยการที่คุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะผู้ใหญ่เขามองเห็นในศักยภาพของคุณนะคะคุณจะได้รับโอกาสได้รับความสำเร็จนะคะในเรื่องของงานบางคนไพ่พระสังฆราชเข้ามาเนี่ยต้องใช้สติให้มากๆนะคะในเรื่องของการงานใครที่มีคนเข้ามายั่วยุทางอารมณ์เนี่ยค่อยๆใช้สติระงับอารมณ์ของคุณให้ดีๆแล้วก็ไพ่บ่งบอกว่ามีเกณฑ์ผู้ใหญ่จะเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือเห็นคุณงามความดีของคุณสิ่งที่คุณคอยทุ่มเทลงทุนลงแรงทำมาตลอดนะคะ เรามาดูไพ่สรุปในเรื่องของการงาน การงานนะคะอย่างที่บอกว่า การที่คุณสู้แล้วคุณจะชนะนะคะ สิบเหรียญเนี่ย เห็นไหมคะไพ่แห่งความน่ายินดีนะคะในเรื่องของการงานสำหรับใครที่กำลังเครียดๆเรื่องงานอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกปัญหามีทางออกมีเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะสิบเหรียญเข้ามาการเงินค่อนข้างดีหกเหรียญนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะคะในความสามารถของคุณเขาเห็นถึงผลงานของคุณเขายินดีที่จะยื่นมือให้ความช่วยเหลือนะคะหรือบางคนเนี่ยมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือกับคุณในเรื่องของงานด้วย The Chariot การงานของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเหนื่อยหน่อยกับการจัดการนะคะแต่คุณก็สู้อยู่แล้วเป็นอัศวินนักรบคนนี้นะคะอืมสามารถควบคุมได้อยู่แล้วค่ะ ก็ขอให้ชาวธนูนะคะพบเจอแต่เรื่องราวดีๆไพ่เดอะสตาร์บ่งบอกเลยว่ามีโอกาสมีความหวังที่ดีๆนะคะบางคนกำลังปรับสภาวะอารมณ์ของตัวเองอยู่อยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะคะตอนนี้สิบดาบเนี่ยอยู่ในช่วงของการ หยุดงานหรือออกจากงานก็ได้ด้วยแต่ ความหวังที่ดีนะคะคุณจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาด้วยนะคะต่อมามาดูในเรื่องของการเงินบ้างการเงินเนี่ยเป็นเงินหมุนเนาะสองเหรียญนะคะบ่งบอกเลยว่า คุณต้องหมุนเงินน่ะบางคนเงินเข้ามาก็มีรายจ่ายออกไปในทันทีเลยนะบางคนให้ใครยืมเงินแล้วระวังด้วยการถูกคดโกงนะคะยืมแล้วหายอ่ะ ไม่ไม่หนีไม่มีไม่จ่ายอะค่ะอืมเจ็ดดาบเนี่ยระมัดระวังด้วยนะคะ เรามาดูไพ่สรุปในเรื่องของการเงิน ไพ่การเงิน ไพ่หนึ่งดาบ อืม หลายๆคนที่มีปัญหาในด้านการเงินนะคะ หนึ่งดาบ มีปัญหาเข้ามาคุณก็แก้ได้อยู่แล้วค่ะ The Devil บางคนมีปัญหาพันธนาการหนี้สินนะคะ สิบดาบ เจ็ดดาบ Devil เนี่ย อืม มีหนี้สินพรุงพรังเข้ามาเลยนะคะ มาดูใบต่อมา ห้าถ้วย คุณกังวลใจอ่ะกับภาระหนี้สินต่างๆนะคะ แล้ว คุณจะทำยังไงนะคะ หาทางออกของปัญหานะคะ ขอไพ่แนะนำหนึ่งใบนะคะ สำหรับใครที่กำลังติดขัดในเรื่องปัญหาทางด้านการเงินภาระหนี้สินนะคะ อ่า ไพ่ใบนี้ค่ะ สองคทา บางคนกำลังรอคอยข่าว การกู้ยืมเงินหรือรอคอยการติดต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย รอคอยเงินจากทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีด้วย หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาหนักๆเนี่ย การเงินสภาวะตอนนี้มันกำลังชะลอกำลังหยุดนิ่งเนี่ย คุณสามารถทำการค้าขายออนไลน์ได้เลยค่ะ เป็นหนทางหนึ่งนะคะ ที่คุณจะได้รับเงินเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องความรักกันบ้าง ความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ไพ่ความรักของชาวธนูเนี่ยบางคนนะคะ มีปัญหาเข้ามาอย่างหนักเลย สิบดาบ การเลิกลา การแยกทาง หย่าร้างกันนะคะ เจ็ดดาบ สาเหตุเกิดจากการที่ทำอะไรลับหลังนะคะ มีความลับต่อกันนะคะ สองเหรียญ มีเกณฑ์ว่าคนที่มีปัญหากันนะคะ จะได้กลับมาพูดคุยกลับมาเคลียร์กันนะคะ เจ็ดคทาเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องต่อสู้อะ สำหรับคนที่มีคู่มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาเนี่ยค่ะ อืม อาจจะเป็นปัญหากับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าก็ได้ สามถ้วยเข้ามานะคะ The Star บ่งบอกว่าอยู่ในช่วงที่คุณกำลังพยายามที่จะปรับสภาวะอารมณ์นะคะ รอคอยหรือปรับสภาวะอารมณ์อย่าง อย่างมีความหวังอะ รอคอยนะคะ การที่คุณตอนนี้มีปัญหากับคู่รักกำลังแยกทางกันเนี่ย คุณก็รอคอย รอคอยว่าเขาจะติดต่อกลับมา แต่ก็มีโอกาสนะคะ ไพ่ The Star เนี่ยบ่งบอกเลยว่าแนวโน้มมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อ่า คุณจะได้รับการเยียวยารักษาจิตใจให้ดีขึ้นนะคะ The Emperor บางคนเนี่ยเงียบหายกันไปนะคะ แต่เขาก็คอยแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ บางคน บล็อกกันขาดการติดต่อเนี่ย ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึง เขากำลังพยายามที่จะ สอดส่องคุณอยู่ เขาแบบมองแบบนิ่งๆนะคะ เก้าเหรียญบางคนเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะอารมณ์ของความเหงาอะ อยู่แบบ เหงาๆนะคะ แต่ก็มีความสุขอะ เป็นตอน เป็นสภาวะที่ การที่ปัญหาหนักๆอ่ะสิบดาบทำให้คุณมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากกว่าการที่ต้องมาปะทะกันนะคะ ขอดูไพ่นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะไพ่ความรักของชาวธนูนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงกันบ้าง เจ็ดถ้วยนะคะ มีช้อยเข้ามาให้เลือก สี่ถ้วย ความเบื่อหน่าย ความไม่ได้ดังใจ และ Temperance การจะต้องปรับอย่างที่บอกว่าใครที่มีปัญหาเนี่ย แนวโน้มว่าจะต้องกลับมาปรับความเข้าใจกัน หรือกลับมาเคลียร์กันก่อนไม่ใช่อยู่ดีๆเงียบหายไปอย่างนั้นนะเขาต้องกลับมาปรับความเข้าใจกันก่อน หรือกลับมาพูดคุยกันให้ชัดเจนว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นะคะ ขอดูไพ่แนะนำนะคะสำหรับคนมีคู่ Healing ค่ะ คนมีคู่คู่ไหนที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่กำลังมีปัญหานะคะ ต้องคอยดูแลนะคะ หัวใจ ใครที่ทำให้คู่ของคุณเสียใจอ่ะ กลับมาดูแลเยียวยารักษาจิตใจคู่ของคุณเนาะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปต่อได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา Erotic นะคะ ไพ่ความรักของคนมีคู่ไพ่แนะนำนะคะ มีความสุขกับการอยู่ร่วมกันน่ะนะคะ อืม ให้ความสุขแก่กันและกัน และไพ่ใบนี้นะคะ ให้คุณค่าของความรักอ่ะ เหมือนกันที่คุณต้องคอยดูแลนะคะ ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้เนี่ย ต้องคอยดูแล ต้องคอยเอาใจใส่เยียวยาหัวใจ ต้องคอยดูแลความรักความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมามาดูสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดนะคะ เจ็ดคทาบางคนไปโฟกัสอยู่เรื่องการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ การงานการเงินนะคะ ความรักของคุณนะคะ บางคนเนี่ยเข็ดกับความรักครั้งเก่า เจ็ดดาบที่เคยถูกทำร้าย เคยถูกหักหลังนะคะ สิบดาบมาพร้อมกับเจ็ดดาบเนี่ย คนโสดนะคะ พยายามเยียวยารักษาจิตใจตัวเองอยู่ The Star เนี่ยนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆกลับเข้ามาก็ได้ สองเหรียญเนี่ย เรามาดูไพ่สรุปนะคะสำหรับคนโสด The Star มาอีกแล้ว ไพ่แห่งความหวัง สิบคทา คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่า บางคนนะคะ พยายามจะหนีออกมา พยายามเฟดตัวเองออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆค่ะ มันรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วคุณดึงตัวเองออกมา เจ็ดคทานะคะ บางคนไปโฟกัสอยู่กับเรื่องของการงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไพ่แนะนำสำหรับคนโสดค่ะ เปิดใจนะคะ เปิดรับคนใหม่ๆ ใครที่มีปัญหามีแผลในใจนะคะสำหรับคนโสดเนี่ย จะมีคนมามอบความรักที่ดีๆให้กับคุณนะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ ไพ่แนะนำให้กล้าที่จะเสี่ยงอย่ากลัวนะคะ ใครที่กำลังแบบ เจ็บกับความรักครั้งเก่ามา ไม่กล้าที่จะเปิดใจ ถ้าคุณไม่กล้าที่จะข้ามไป คุณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ดีๆเข้ามานะคะ เปิดรับโอกาสดีๆ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลองนะคะ ไพ่ใบต่อมา อ่า คนโสดนะคะ ดูให้ดีๆ ว่าคนที่เข้ามาคนนี้เขาหวังเฉพาะเรื่องทางเพศกับคุณหรือเปล่า หรือเขาจริงใจกับคุณไหมนะคะ ไพ่แนะนำบางคนเข้ามานะคะ เข้ามาเพื่อหวังทางทางเรื่องของ ความต้องการทางเพศเท่านั้นนะคะสำหรับคนโสดดูให้ดีๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีมีความสุขผ่านพ้นกับอุปสรรคปัญหานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ